ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับกับผมนายสมชายเพชรนุ้ยนะผู้อำนวยการกองการศึกษาซึ่งวันนี้ทำหน้าที่เป็นผู้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของมาตรการการ ป้องกันควบคุมโควิด สองพันสิบเก้า ตามมาตรการของทางจังหวัดปัตตานีซึ่งวันนี้ในส่วนของทางเทศบาลตำบลบ่อทองของเรานั้นนำโดยท่านพันจ่าเอกมามุหวังจิท่านนายกเทศมนตรีท่านคณะผู้บริหารท่านสมาชิกสภาของทางเทศบาลเจ้าหน้าที่พนักงานของเทศบาลตำบลบ่อทองได้ ออกประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ของเขตเทศบาลตำบลบ่อทองของเราทุกตำบลนะครับทุกหมู่บ้านทุกชุมชนเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้ มีการป้องกันควบคุมในเรื่องของมาตรการการป้องกันโควิด สองพันสิบเก้า ตามนโยบายของจังหวัดปัตตานีของเรานะครับซึ่งวันนี้ก็เป้าหมายที่เราไปก็มีหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสถานศึกษา มัสยิดนะครับเพื่อที่จะให้ท่านนายกพันจ่าเอกมามุหวังจิท่านได้มอบหมายให้กับทาง อิหมัมนะของแต่ละมัสยิดนะครับได้มีมาตรการในการป้องกันในเรื่องของการปฏิบัติ ศาสนกิจตามประเพณีของศาสนาและได้มอบเจลนะครับได้มอบแมสให้กับทางอิหมัมให้กับทางสถานศึกษาในแต่ละพื้นที่ซึ่งการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็วันนี้เราได้ดำเนินการถึงแม้ว่าจะเป็นวันหยุดแต่ภารกิจของทางท่านพันจ่าเอกมามุหวังจินะซึ่ง คณะผู้บริหารและก็ทางท่านสมาชิกสภาพี่น้องชาวเทศบาลได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีความสุขและทุกคนนั้นได้ ทุ่มเทเพื่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเขตเทศบาลตำบลบ่อทองของเราครับ ครับในส่วนของ มาตรการ ของจังหวัดปัตตานีนะครับในเรื่องของการเฝ้าระวังการป้องกันและก็การควบคุมนะครับโดยท่านราชิตสุดพุ่มนะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีผู้กำกับการบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดปัตตานีซึ่งให้นโยบายในเรื่องของการป้องกันไว้ทั้งหมดนะครับแปดข้อนะข้อที่หนึ่งนะครับกรณีที่มีผู้ติดเชื้อนะครับในเขตชุมชน ในเขตพื้นที่ก็ขอให้ปิดหมู่บ้านปิดชุมชนนะครับและก็ให้งดการปฏิบัติศาสนกิจนะครับ ทุกมัสยิดข้อที่สองนะครับห้ามการออกดาวะในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีนะอย่างเด็ดขาดนะครับข้อที่สามในเรื่องของสถาบันการศึกษานอกระบบนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนปอเนาะ ห้ามมีการนำนักเรียนไปพักในสถานศึกษานะครับหรือถ้ามีเหตุการณ์จำเป็นจริงๆก็ให้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อที่อนุญาตคนที่นักศึกษาที่อยู่ข้างในก็ห้ามออกข้างนอกคนที่อยู่ข้างนอกก็ห้ามเข้าไปข้างในนะครับนี่คือมาตรการเด็ดขาดนะครับต่อไปข้อที่สี่ห้ามจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มนะครับ ในกรณีที่มีการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มเครื่องดื่มนั้น ให้จำหน่ายได้ไปจนถึงในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับห้ามนั่งทานที่ร้านห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มประเภทสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับอย่างเด็ดขาดนะครับข้อที่ห้านะครับในเรื่องของการจัดงานมงคลงานแต่งงานบวชนะครับเราจัดได้ตามหลักของประเพณีนะครับแต่ห้ามมีการเลี้ยงสังสรรค์นะครับ อย่างเด็ดขาดต่อไปนะครับในส่วนของงานศพนะครับฝังศพเผาศพนะครับเราต้องมีมาตรการโดยการแจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกระทรวงสาธารณสุขให้มีมาตรการในเรื่องของ ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับนี่คือเป็น เป็นมาตรการป้องกันที่ทางกระทรวงสาธารณสุขหรือนโยบายของภาครัฐบาลได้ดำเนินการนะครับ ดี เอ็ม เอช ที ที นะครับข้อที่หก ในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับให้ดำเนินการตามมาตรการนะที่กรมอนามัยกำหนดก็คือในเรื่องของการประเมินตนเองนะครับ ในผ่านเว็บไซต์ไทยเซฟไทยนะครับไทย Stop Covid Plus นะครับแล้ว ก่อนเข้าปฏิบัติงานเพื่อประเมินความเสี่ยงเป็นรายบุคคลนะครับข้อที่เจ็ด ให้นายอำเภอในพื้นที่นะครับก็อย่างในพื้นที่ของอำเภอหนองจิกก็ท่านชาตรีณ ถลางนะครับท่านนายอำเภอหนองจิกได้ให้จัดทีมประชาสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองตำรวจทหารนะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขออกประชาสัมพันธ์ให้กับ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็มีมาตรการในการป้องกันควบคุมเฝ้าระวังนะการแพร่ระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบและก็ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มอบหมายให้ ดำเนินการจัดระเบียบในเรื่องของตลาดนัดในเรื่องของ เขตพื้นที่ที่รับผิดชอบให้เป็นไปตามมาตรการการป้องกันโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ และสุดท้ายนะสุดท้ายนะครับในเรื่องของคำสั่งใดขัดหรือแย้ง กับคำสั่ง นี้นะครับก็ขอให้ แจ้งหรือป้องกันควบคุมการระบาดให้เข้มข้นมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะ ลดการแพร่ระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า ในลำดับต่อไปนะครับขอบคุณครับ